จริงๆจริงๆพี่แม่ชอบตอนที่ใส่ผ้าไทยอะค่ะ จริง ๆ เราทั้งคู่ชอบใส่ผ้าไทยนะคะ แน่นอนค่ะหนูว่าอันอันนั้นคือเป็นหนึ่งอย่างที่แบบแบบเอ่อ look for เอ่ออยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆ มากๆมากๆเลยค่ะ เป็นชิเป็น
เป็น
ใช่ค่ะ เรียบร้อยเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเรียบร้อยคิดแล้ว
แต่ตกลงแต่งวันไหนรู้ยัง
ยังไม่ได้วันค่ะ แต่รู้ว่าปีไหน
อ่าได้เดือนยัง
ปีไหน
ปีไหนคะปีไหนคะ
ไม่ใช่ปีหน้าค่ะ
อ้าว
ปีนี้หกเก้าหรอ
ปีนี้ไม่ทัน
หกเก้าหรอ
ปีหน้ายังไม่ทันอีกเหรอ
สองพันยี่สิบหก
สองยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก
อ๋อยี่สิบหก
อ้าวณเดชน์ยังไม่เคยพูดเหรอ
ยัง
ยังค่ะ
แต่ที่แน่ๆมีชื่อลูก
เข้าใจมาตลอดว่าณเดชน์พูด
อาญาญ่าเป็นยังไงบ้างครับ กับเครื่องทรงวันนี้เป็นยังไง
จริง ๆ ถือว่าถือว่าเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้แบบชัดที่วางที่ที่วางอะค่ะฐานมันแข็งแรงมาก เลยรู้สึกว่าไม่หนักเลยค่ะ แค่รู้สึกว่าอยากจะใส่ให้สวยแล้วก็ให้มันเป็นแบบเรียบร้อยเลยไม่กล้าขยับเยอะ
การสวมชุดไทยมันจะต้อง
แบบขลังตลอดเลยเวลาพี่ย่าแบบจริตจะแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ย
พยายามอยู่ค่ะ พี่พี่เขา brief มาว่าให้ให้แบบมีสมาธิ
แต่
จริงๆการใส่ชุดไทยมันต้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เพราะมันค่อนข้างที่จะประณีตแล้วละเอียด
ค่ะก็ก็เอ่อวันนี้ทานอาหารที่แบบย่อยง่ายค่ะเพราะว่าเพราะว่าพี่เขาแบบแบบเย็บเอวเข้าจนเหลือแบบ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชุดนี้ใช้เวลาฟิตกี่ชั่วโมงคะพี่ย่า
สี่เอ่อเกือบชั่วโมงค่ะ
ซึ่งจริงญาญ่าเอวเท่าไหร่ลูก
หนูหอนประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ต้องรัดให้ได้
แล้วเหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบแล้ว
ถือว่าชุดไทยเป็นอะไรที่แบบทำให้ผู้หญิงเราใส่แล้วสวยแน่นอนค่ะ
แต่แต่พี่ย่าเป็นคนหนึ่งพี่ย่าเป็นคนหนึ่งเป็นลูกครึ่งที่มีโอกาสได้ใส่ชุดไทยบ่อยมาก
ใช่ค่ะ ก็ก็จริงๆชอบมากๆค่ะ เป็นคนที่สะสมผ้าซิ่นด้วยค่ะใช่ค่ะก็ก็ซื้อเรื่อยๆ ยังรู้สึกว่าหาโอกาสที่จะใส่ได้ได้น้อยพอสมควรค่ะ ก็ดีใจว่าวันนี้วันนี้ได้ใส่เต็มยศมากๆเลยค่ะ
อย่างวันนี้อะไรอย่างวันนี้อะไรมันยากสุดเหรอสำหรับเรา
อะไรนะคะ
ชุดนี้อะไรยากสุด
เอิ่มตอนที่นั่งเรือมั้งคะ เพราะว่านั่งพับเพียบนานค่ะ ก็เท้าชานิดหน่อย
อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ ในการนั่งเรือใส่ชุดไทยแล้วนั่งเรือ
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ที่เอ่อใส่ชุดเต็มขนาดนี้ค่ะ
เวลาใส่ชุดไทยพี่แบร์ชมไหมเหมือนนางฟ้า
เหมือนนางฟ้า
เฮ้ย
สาวไทยในวรรณคดี
ไม่นะคะ
เขาเขาเคยมีคำชมบ้างไหมพี่ย่าพี่แบร์
เขาก็ชมเรื่อยๆนะก็ก็จริงๆจริง ๆ พี่แม่ชอบตอนที่ใส่ผ้าไทยอะค่ะ จริง ๆ เราทั้งคู่ชอบใส่ผ้าไทยนะคะ ตอนตอนที่แบบไปเมืองนอกก็จะตัดชุดที่เป็นผ้าไทยพอสมควรค่ะอือฮึ
แสดงว่าถ้าถึงวันจริง อันนี้ชุดพิธีเช้าเราก็ไม่ติด
โอ้ย
คุยกับคุยกับคุยกับ แต่ว่ายังต้องรออาจารย์วีรธรรมตกลงก่อนนะคะเพราะอันนี้วันนี้ชุดของอาจารย์วีรธรรม
อันนี้แสดงว่า
ก็ขอไว้เรียบร้อยแล้ว
ต่อเนื่องเลย
แสดงว่าจองตัวอาจารย์ไปทำมาเรียบร้อย
ใช่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ Thank you. I'm like
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ได้ออกได้ได้เกริ่นไหมคะว่าจะออกแบบ
ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
อ๋อ
นี่นี่ถือว่าเป็นการขอ
ขอผ่านสื่อมวลชน
ขอออกสื่อเลย
ทำไมทำไมถึงอยากจะเลือกเป็นอาจารย์เวทำมาช่วยทำ
รู้สึกว่าอาจารย์แต่แบบตอนที่ตอนที่เหมือนแบบทีมของเขาทุกคนนะคะเขามีความรู้เยอะมากๆแล้วเขาก็จะอธิบายแบบแบบตั้งแต่ตั้งแต่ head piece จนถึงแบบที่มาที่ไปของผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า it's so beautiful รู้สึกว่าแบบ like โชคดีมากๆที่ได้ใส่ค่ะ
แสดงว่าในอนาคตจะได้เห็นเครื่องเต็มในงานเลยหรือเปล่า
บอกอาจารย์แล้วว่าอยากใส่สีอะไรค่ะ
อ๋อ
ว่าบอกทีมอาจารย์
เออแต่แต่แต่เอวต้องยี่สิบนะลูก เอวต้องยี่สิบนะลูก
จะบอกเขาเลยว่าเอาอีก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 
อันนี้เป็นความตั้งใจของพี่ญาเลยไหมว่าแบบในวันสำคัญของเราเราอยากจะมี moment ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะหนูว่าอันอันนั้นคือเป็นหนึ่งอย่างที่แบบแบบเอ่อ look for เอ่ออยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆ มากๆมากๆเลยค่ะ แล้วก็จริงๆเป็นวัฒนธรรมที่ฝรั่งหลายคนอยากแบบบินมาเพื่อทำด้วยซ้ำค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบโอ้นี่คือบ้านเกิดของเราได้ไปขอนแก่นของพี่ณเดชน์ด้วย ก็รู้สึกว่าแบบอันนี้จะเป็นแบบสิ่งที่ complete ที่สุดในชีวิต
แล้วเครื่องเครื่องหัวต้องเต็มแบบแบบนี้ไหม
ไม่ได้
เอาจริงๆนะคะ หนูยังไม่รู้ว่าธรรมเนียมของภาคอีสาน
ต้องใส่อะไร
เขาใส่อะไรบ้าง
อ่าแสดงว่าชุดอื่นยังไม่คิดแต่คิดชุดไทยก่อนเป็นชุดเปิด
เป็นชิเป็น
เป็น
สีใช่ค่ะ เรียบร้อยเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเรียบร้อยคิดแล้ว
ชุดชุดสะใภ้ขอนแก่น
อ่า
เป็นชื่อชุดเซอร์ไพรส์คน
ใช่ใช่ใช่
แต่ตกลงแต่งมาไหนรู้ยัง
ยังไม่ได้วันค่ะ แต่รู้ว่าปีไหน
อ่าได้เดือนยัง
ปีไหน
ปีไหนคะปีไหนคะ
ไม่ใช่ปีหน้าค่ะ
อ้าว
ก็ต้องรอ
ปีนี้
หกเก้าหรอ
ปีนี้
หกเก้าหรอ
ไม่ใช่เหรอ
หกเก้ากลางปีเจ็ดศูนย์
เหรอ
สองพันยี่สิบหก
twenty
สองยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
ยี่สิบหก
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกอ่า
ยี่สิบหก
อ๋อยี่สิบหก
เอาณเดชน์ยังไม่เคยพูดหรอ
ยัง
ยังค่ะ
Thank you thank you
แต่ที่แน่ๆมีชื่อลูกแล้ว
เออ
มีชื่อลูกแล้วยังไง
ญาญ่าอธิบายหน่อยว่ามันมันออกเสียงยังไง
มันยากแค่ไหน
เข้าใจมาตลอดว่าณเดชน์พูด
เอาชื่อลูกออกเสียงยังไงคะ
ไม่บอกค่ะ
ไม่งั้น inspiration การเดินถนนแล้วมันเห็นชื่อลูกมันมายังไง
เออ
พี่แม่เล่าให้ฟัง
เดินริมถนน
บอกว่า
ระหว่าง
เดินริมถนน
ระหว่างเดิน
อ๋อค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะเราเราเรากำลังเดินกันอยู่ค่ะ
ว่า inspiration
แล้วก็เหมือนว่าจริง ๆ มีชื่อที่อยู่ในใจมานานมากๆมากๆๆแล้ว แต่ว่ามันยากพอสมควรค่ะเหมือนแบบที่บ้านก็จะแบบอู้แน่ใจเหรอมันยากมันเรียกยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะออกเสียงยาก
แล้วตอนนี้พี่แบ
การออกเสียงมาเป็นภาษา
ภาษาอังกฤษค่ะ
เออ
หรอ
แล้วมันออกเสียงยากขนาดไหนถึงขั้นที่แบร์ต้องท่องอะ
ต้องท่อง
ไม่บอก
เอาขอบอกระดับความยากหน่อย
accent ต้อง
เขาเขาเรียกว่าอะไรอะคะ like like the letters letters ที่อยู่ในนั้นนะคะมันแบบมันรวมตัวกันแล้วมันต้องใช้ลิ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ย
เรากังวลไหมปัญหาคุณปู่คุณย่าเขาจะไปกันได้ไหม
ซ้อมกันหมดแล้วค่ะ
ซ้อมกันหมด
แล้วมันต้องใช้ accent accent อังกฤษหรือ accent ยังไง
ได้หมดเลยค่ะ
เออ
แต่พี่
อีกนิดนึงจะพูดแล้วเนี่ย You guys are so good
ไม่แต่พี่แบร์บอกว่าญาญ่าซีเรียสมาก ถ้าออก accent ไม่ถูก
ใช่ค่ะ
เออ
แต่พี่แบร์ตั้งชื่อผู้หญิงนะคะ
โอ้ย
ตั้งชื่อผู้ชาย
เพราะแสดงว่าการที่จะมีลูกแฝดก็ไม่ก็การที่จะมีลูกแฝดก็คือไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่เอา
ทีละคน
ไม่เอาแฝด
ทีละคนเลย
ทีละคน
ชื่ออะไร
แฝดไหม
ไม่ไม่สักพยางค์หนึ่งเหรอคนจะได้ไปนั่งคิดไงจะได้มานั่งเล่นกัน
เคย เคยเคยพูดแล้วค่ะ
อุ๊ย
เคยดูแล้วเคยดู
แต่ไม่ได้ทั้งชื่อนะคะ
พยางค์หนึ่ง
แค่แค่อันแรก letter แรกกับ letter สุดท้าย
ไปพูดที่ไหนลูก
เคยพูดที่ไหนพี่พวกพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ที่ The Standard Pop ค่ะตอนที่สัมภาษณ์
ไหนลองเอาใหม่
กี่พยางค์กี่
พยางค์ไหนเอาขอขอหน่อยอีกทีหนึ่ง
รู้สึก
ทำยังไงก่อน
เพราะพวกพี่ไม่ได้ไปดู
เริ่มต้นด้วย R ค่ะ
เออ
จบด้วยจบด้วย
ไม่บอก
ระหว่าง
ชื่อชื่อชื่อมันมีความหมายไหมพี่ย่าแปลว่าอะไร
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
แม่แม่ปลาเรียกถูกไหมแม่ปลาเรียกถูกไหม
ยายาย่าลูกญาญ่าญาญ่าลูก R นี่คือ R นะ R โอเค
R R
ชาวบ้านมากเลยอะจริงจริงๆจริงๆระหว่างชื่อผู้หญิงกับชื่อผู้ชายไหนยากกว่ากัน
พยางค์เดียวหรือว่า
มีค่ะ แต่ว่าต้องถ้าหนูบอกทุกคนก็จะรู้เลยว่ามันคือชื่ออะไร
ระหว่างชื่อเรากับชื่อของพี่ณเดชน์อ่ะผู้หญิงกับผู้ชายอันไหน
เรียก
ยากกว่ากัน ญาญ่าลองพูดมาเดี๋ยวพี่ช่วยพูดว่ายากหรือง่าย
พี่จะได้ซ้อมเลย
พี่จะได้พร้อมบ้าง
อุ้ย
อ่านปากของฉันนะ
พี่ดาวีต้องอ่านพี่อ่านปาก
ไม่ไม่แต่อันนี้บอกว่า
แล้ว
ชื่อของพี่ที่พี่แบร์คิดง่ายค่ะ
อ่าไม่แต่ชื่อพี่พี่
ของพี่เดชของพี่ณเดชน์มาจากไหน ชื่อลูกชายไอชื่อลูกชายมาจากไหน
หนูกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ค่ะ แล้วเขาหันมาอ่านว่าว่าชื่อนางเอกของเรื่องชื่อว่าอะไรค่ะ
อนงแน่เลยกูว่า
อนง
อนง
คือที่ไม่ยอมบอกว่าเดี๋ยวคนเอาไปใช้ก่อน
ไปตั้งก่อน
ไม่ค่ะ ไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่าเขาเขาแบบเขาพูดกันไหมอะก่อนที่จะเป็นลูก
แล้วแล้วแต่
อันนั้นจริงๆญาญ่าเคยได้ยินไหมว่ามีคนเคยใช้ชื่อนี้มาก่อน
เคยสำรวจยัง
มีมีมีหนึ่งคนที่พวกเราชอบมากๆทั้งสองคน
แอบิเกล
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อเด็ก
อ๋อเป็นนักแสดงดารา
ทำไมเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
โอ้แป๊บนึงสิบคำถามวันนี้ไม่จบเลย
ทำไม
หนูว่า I don't think you ย่าว่าไม่ย่าว่าเดาไม่ได้แน่นอน
นี่
แต่พี่ย่าจะมีชื่อภาษาไทยไหม
ต้องมีไหมอะ
ยังไม่คิด
เรียกพยางค์เดียว
ไม่ไม่อยากมีค่ะเพราะว่า
อ๋อ
แค่ชื่อภาษาอังกฤษก็ยากแล้ว
เนี่ย
แต่ว่าเรื่องเลี้ยงลูกเราก็ถนัดเลยเพราะล่าสุดไปงานแต่งงานเพื่อนเราก็อุ้มเขาแบบ
ผมกันฉับ
ไม่มีไม่หนักเลย
ค่ะก็เขาแค่หกเดือนก็เลยไม่หนัก
เทียบกับน้องเกล
เกลไหว
ไหวไหวไหว
แล้วแต่เราอุ้มตัวเองเลยแสดงว่าเราแข็งแรงอยู่นะ
จริง ๆ หนูค่อนข้างแข็งแรงค่ะอือฮึ
ช่วงช่วงนี้ซ้อมซ้อมอุ้มเด็กเลยใช่ไหมคะ ซ้อมรอเลยใช่ไหม
แต่หนูยังยังคุยกับนะคุยกับพี่ณเดชน์แล้วค่ะ แล้วอีกนานอีกนา
อ่ะก็คือแต่งแต่งงาน
น กว่าจะมีค่ะใช่
แต่งงานอีก
นานคือหมายถึงการมีน้อง
ใช่ค่ะ เพราะว่ากว่าจะแต่งก็อีก สอง ปีแล้ว
อ๋อ
อย่างนี้สรุปก็คือเราจะรอมีลูกพร้อมคิมหรือให้คิมมีก่อน
เพราะที่อีกสองปีจะมีนะ
เออเราก็อีกสองปีแต่งก็มีพอดีเลย
สองพันยี่สิบหกที่เราแต่งงานหรือเปล่า
คิม ใช่ค่ะ ปีที่แต่ง
อืม
ก็
ก็ยังไม่บอกเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้เขามีก่อนพี่ย่าแต่ช่วงเดียวไปโอเคแต่เขาบอกให้เขามีก่อนเขาบอกให้ให้เขามีก่อนนะ
ได้เลย
ได้เลย
อ่า
พร้อมพร้อม support
หมากหมากบอกว่าให้ญาญ่าอั้นไว้ก่อนหมากบอกว่าให้ญาญ่าอั้นไว้ก่อน
อันอะไรคะ
อั้นอย่าเพิ่งมีลูก
อย่าเพิ่งมีลูก
อันอันคืออย่าเพิ่งมีลูกอย่าคำว่าอันอย่าเพิ่งมีลูก
แต่ว่าไม่ต้องรีบ
ไม่รีบ
มีนี่คือไม่ต้อง
ไม่รีบ ไม่รีบ
อ่ะแล้วอย่างปีสองพันยี่สิบหกมองไหมคะว่าแบบช่วงไหนกลางปีต้นปีปลายปีมียัง
รอรอดูฤดูกาล
นี่
ค่ะ
มันต้องวางแผนงานในต่างประเทศไงมันจะต้องล็อก
ต่างประเทศเราไม่ต้องเตรียมอะไรมากค่ะ แต่ว่าที่ที่บ้านเราอะ
เตรียมเยอะกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
มีมีกี่ที่ตอนนี้อ่ะที่ที่ขอนแก่นหนึ่ง
ค่ะ
ที่นอร์เวย์หนึ่งแล้วก็ที่กรุงเทพหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่า
โอเค
ถามเรื่องถามเรื่องละครหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อนง
อนงสู้คนทุกคนเลยเนอะขนาดพี่กิ๊กเรายังสู้เลยนะ
จริงๆ เป็นเป็นละครที่รู้สึกว่าว่าสบายใจตอนที่เล่นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามัน
ปล่อยจอยเหรอหรือว่า
ใช่ค่ะแบบไม่ได้ไม่ได้คิดก่อนทำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นละครที่ค่อนข้างแบบแบบ romance ล้วนๆแบบแบบ feel good สุดๆๆๆๆก็เลยเป็นละครที่เล่นแล้วแบบรู้สึกสบายใจมากๆ แล้วออกมาแล้วดีใจมากวันนี้คนเรียกหนูว่าอนงมากกว่าญาญ่าค่ะ
ปลื้มใจไหมคะปลื้มใจไหมคะ
ปลื้มใจมากๆแบบ happy ค่ะ
แล้วอนง อนงเป็นไอดอลลูกสะใภ้หลาย ๆ คนที่สู้กับ
ที่สู้กับแม่ผัว
ได้เก่งมาก
คืออนงเขาสู้เพื่อความสุขในอนาคตของทุกคน
อ่าแล้วถ้าเป็นญาญ่าเจอแม่ผัวอย่างเงี้ยลูก
ก็ก็จะพยายามคลี่คลายสถานการณ์ให้อนาคตอนาคตมีความสุขกันทุกคน
แต่แต่โชคดีที่ไม่เจอแบบนั้น
แม่แก้ว
ฮะ
แต่โชคดีที่ไม่เจอแบบนั้น
ก็ happy กันทุกคน
แล้วหลายคนเป็นห่วงอนงว่าอนงเปลี่ยนนับไหมว่าตั้งแต่จะจบแล้วเนี่ยเปลี่ยนมากี่ชุดแล้ว
ตอนนี้เหรอคะเพิ่งเห็นพี่เก๋ลงว่าประมาณร้อยสิบห้ามั้งคะ
อ่ะอย่าง
เราดีใจไหมหลายคนชมแล้วเขาก็แต่งเป็นโค้
เป็นไวรัล
น่ารักมากเลย เก่งกันนะคะ เพราะมันร้อน แย่มันมันร้อนพอสมควรค่ะ ก็ก็ขอบคุณมากๆกับเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์เรื่อยๆค่ะ น่ารักมากๆเลย
ความรู้สึกที่แบบเออคนตามรอยเราตามรอยละครแต่งตัวเหมือนอนงอะไรอย่างเงี้ย
ไปสถานที่ที่
ชอบค่ะจริง ๆ อยากไปทำบ้างแต่ว่ายังไม่ว่าง แต่ว่าจริงๆถนนถนนแถวๆนั้นมันสวยมากๆด้วยค่ะ
อ่ะฝากอนงกำลังจะไป
จบแล้ว
แล้วจบแล้วฝากหน่อย
ฝากด้วยนะคะหนึ่งในร้อยนะคะ อีก สอง วันจะจะอวสานแล้วค่ะ ก็เหลืออีกแค่ สอง ตอน ฝากด้วยนะคะฝากอนงกับคุณพระด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ